เรารู้แค่2กฎนี้เราก็จะโชคดีไปตลอดชีวิต เราเรียก2กฎนี้ว่ากฎพ่อกฎแม่แห่งความโชคดี กฎเหล่านี้มันก็เป็นกฎตายตัวเช่นเดียวกันกับกฎแรงโน้มถ่วง ซึ่งนั่นก็คือถ้าคุณกระโดดลงมาจากที่สูง คุณย่อมตกลง ไม่ใช่คุณต้องลอยขึ้นบนฟ้ากฎพ่อกฎแม่แห่งความโชคดีนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าคุณรู้วิธีและปฏิบัติมันอย่างแตกฉาน คุณก็จะมีความโชคดีแค่ไหนก็ได้ นั่นก็คือ 1 กฎแห่งเหตุและผลเป็นกฎพ่อทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นล้วนมีเหตุและผลในตัวมันเอง วันนี้ถ้าคุณบรรจุความคิดดีๆ สิ่งดีๆเข้าไปในตัวคุณ มันเป็นเหตุผลออกมาก็ทำให้คุณมีความสุขอย่างแน่นอน แต่ถ้าคุณบรรจุเรื่องความสับสนวุ่นวายปัญหา เหตุไม่ดีผลออกมานั่นมันย่อมทำให้คุณรู้สึกเป็นทุกข์ วันนี้คุณต้องการผลมันเกิดขึ้นยังไง คุณต้องฝึกใส่เหตุที่มันดีๆ เรื่องดีๆเข้าไปในชีวิตของเราเท่านั้น 2 กฎแห่งแรงดึงดูด นั่นก็คือกฎแม่ วิธีนั่นก็คือให้คุณฝึกคิดเฉพาะในสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น พูดถึงมันฝันถึงมันหมกมุ่นกับมัน คิดเฉพาะในเรื่องที่คุณต้องการอยากประสบความสำเร็จ และถึงเป้าหมายของคุณเท่านั้น เพราะการที่เราคิดแบบนี้สม่ำเสมอ มันเป็นการดึงดูดสิ่งที่ดี ไม่ว่าจะเป็นไอเดียความคิดสร้างสรรค์ เพื่อที่จะทำให้คุณถึงเป้าหมายตามที่คุณต้องการนั่นเอง ให้คุณรู้เสมอว่าโชคดีไม่ใช่เป็นเรื่องสุ่มสี่สุ่มห้าที่จะเดินเข้าไปหาใคร แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สืบเนื่องจากความคิดและการกระทำของเราทั้งสิ้น วันนี้ถ้าเราต้องการเปลี่ยนตัวเองให้เป็นความโชคดี ให้มีความโชคดีอยู่เนืองๆ เราต้องใส่ความคิดใส่เหตุและผลในสิ่งที่ดีในสิ่งที่เราต้องการเท่านั้น วันนี้เป็นกำลังใจและขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงามโค้ชนุชสวัสดีค่ะ